สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองเอ่อเจาะลึกทำความเข้าใจเรื่องพื้นฐานของคลื่นกันนะคะ
ครับผม
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือคลื่นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าตัวสสารจะเคลื่อนที่ไปเองนะคะ แต่มันเป็นการส่งต่อเอ่อพลังงาน
ใช่ครับเอ่อจริง ๆ หัวใจสำคัญของมันก็คือการถ่ายทอดพลังงานนี่แหละครับ โดยที่ตัวกลางถ้ามีนะครับ อาจจะสั่นอยู่กับที่ หรือว่าเคลื่อนที่น้อยมากๆ เราแบ่งคลื่นตามการอาศัยตัวกลางได้เอ่อหลักๆ สอง ประเภทก่อนครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ประเภทแรกก็คือคลื่นกลครับ หรือ mechanical waves พวกนี้เนี่ยจำเป็นต้องมีตัวกลางในการเดินทาง อย่างเช่น คลื่นเสียงที่ต้องเดินทางผ่านอากาศ ส่วนประเภทที่ สอง ก็คือ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับ electromagnetic waves กลุ่มนี้จะเอ่อพิเศษหน่อย คือเดินทางได้โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลาง
อ๋อเหรอคะ
ครับ สามารถผ่านสุญญากาศได้สบาย ๆ เลย เช่นแสงหรือว่าคลื่นวิทยุที่เราใช้กัน
แล้วลักษณะการเคลื่อนที่ของมันล่ะคะ เหมือนในรูปจะมีสองแบบที่ดูต่างกันชัดเจนเลย
ใช่ครับ อันนี้เราจะดูจากทิศทางการสั่นของอนุภาคตัวกลาง เทียบกับทิศที่ตัวคลื่นมันเคลื่อนที่ไปนะครับ ถ้าเป็นแบบแรกคลื่นตามขวางหรือ transverse wave จะเห็นว่าอนุภาคของเชือกมันสั่นขึ้นขึ้นลงลง ตั้งฉากกับทิศที่คลื่นมันวิ่งไปข้างหน้า นั่นแหละครับคลื่นตามขวาง ส่วนอีกแบบคือคลื่นตามยาวหรือ longitudinal wave อนุภาคตัวกลางเช่นขดสปริง มันจะสั่นไปไปมาๆในแนวเดียวกับทิศที่คลื่นเคลื่อนที่เลย เกิดเป็นส่วนอัด compression กับส่วนขยาย rarefaction สลับกันไป คลื่นเสียงในอากาศก็เป็นแบบนี้แหละครับ แล้วก็เอ่อบางทีเราอาจจะเจอแค่คลื่นลูกเดียว ปุ้งเดียวจบ อันนั้นเรียกว่าคลื่นดล pulse แต่ถ้ามันเกิดจากการสั่นแบบต่อเนื่องสม่ำเสมอ ก็จะเป็นขบวนคลื่น wave train ยาวๆไปครับ คลื่นมันมีคุณสมบัติพื้นฐานที่สำคัญอยู่เอ่อสี่อย่างหลักๆ ครับ การสะท้อน การหักเห การเลี้ยวเบน แล้วก็เอ่อการแทรกสอด เน้นย้ำไปที่พฤติกรรมสุดท้ายคือ การแทรกสอดหรือ interference เป็นพิเศษเลย
เพราะว่าการแทรกสอดเนี่ยถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่แสดงความเป็นคลื่น ได้ชัดเจนแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ
ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อมีคลื่นตั้งแต่เอ่อสองขบวนขึ้นไป เดินทางมาเจอกันในบริเวณเดียวกัน มันจะเกิดการเอ่อรวมกัน คือถ้าคลื่นมันมาแบบเสริมกัน สันคลื่นเจอสันคลื่น ท้องคลื่นเจอท้องคลื่น แอมพลิจูดหรือความสูงของคลื่นรวมก็จะมากขึ้น อันนี้เรียกการแทรกสอดแบบเสริม แต่ถ้ามันมาแบบหักล้างกัน สันคลื่นมาเจอกับท้องคลื่น แอมพลิจูดก็จะน้อยลง หรืออาจจะเอ่อหายไปเลยก็ได้ณตำแหน่งและเวลานั้นๆ อันนี้ก็เรียกการแทรกสอดแบบหักล้างครับ ลองคิดดูเล่นๆครับว่า มีอะไรอีกบ้าง ว่ามันเกี่ยวกับคลื่นเหมือนกันครับผม